สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ไขโรงสีนะครับ อาการข้าวออกกับแกบเยอะนะครับ ออกกับรำเยอะนะครับ ข้าวผสมออกมาเยอะเลยครับ ก็จะมาแก้ไขให้ดูกันนะครับ วิธีแก้ไขก็ไม่ยากนะครับ เผอิญเครื่องตัวนี้มันสีข้าวไปแล้วก็ มีรำผสมออกมากับข้าวด้วยนะครับ แล้วก็ตรงที่แกบมันออกก็ข้าวก็ออกไปกับแกบเยอะนะครับ วิธีแก้ไขก็ไม่ยากนะครับ ก็มาแกะตัวนี้กันดูเลยนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงกันนะครับ ก็ลองดูกันครับ วิธีแก้ไขง่ายๆครับ ข้าวออกกับ แกบเยอะ หรือว่าเวลาเราสีข้าวแล้ว ข้าวออกมาผสมกับรำเยอะมากเลยนะครับ ก็วิธีแก้ไขก็ไม่ยาก ขั้นตอนแรกเราก็มาแกะตัวนี้ออกนะครับ เราจะมาเช็คดูตะแกรงของโรงสีนะครับ ว่ามันแตกหรือมันรั่วมันอะไรหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ได้มา เช็คให้ พี่เขาดูครับ เพราะว่าลูกค้าแกก็มาหาก็เลย มาเช็คอยู่ที่บ้านเขาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะแกะให้ดูกันนะครับว่า มีอาการแบบไหนนะครับ มันจะมีตะแกรงมันอยู่นะครับ เราต้องเช็คดูตะแกรง โรงสีนะครับ ว่ามันรั่วหรือมันแตกหรือมันอะไรยังไง เดี๋ยวลองมาแกะดูครับ แก้ไขง่ายๆนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ แก้ไขแบบไม่ง่ายเลยครับ แกะตัวนี้ออกมาได้แล้วก็จะมาดูตะแกรงด้านในมันนะครับ มันก็จะมี ตะแกรงอยู่ตรงด้านในนี่นะครับ ตะแกรง สีข้าวนะครับ บาง บางเครื่องมันก็จะแตกนะครับ ถ้ามันแตกแล้วมันก็ผสมกับรำออกมาเยอะนะครับ บางทีก็ผสมกับแกบออกมาด้วยนะครับ เวลาเราสีข้าวแล้วมีแกบผสมออกมา หรือว่ามีรำออกมากับข้าวเราเยอะเราก็ควรจะเช็คดูตัวนี้นะครับ ตะแกรงตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดมาให้ดูนะครับ โอเคครับขั้นแรกเราก็ลองเช็คดู ว่ามันแตกไหมครับ ก็ไม่แตกนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ฉีกนะครับ ก็ได้ดูแล้วก็ มันก็มี ดุ้งออกมาครับ ก็รู้สึกว่ามันจะ ทำให้รูร่องตัวนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ มันจะ บวมออกมานะครับ สงสัยจะข้าวมันลงเยอะมากแล้วทีนี้มันดันนะครับ มันดันแล้วทีนี้มันก็ทำให้ ตะแกรงมัน ดันออกมาครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ มันดันออกมาทีนี้มันก็จะทำให้ร่อง ตัว นี้มันใหญ่นะครับ ก็เราก็จะแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ ดันออกมาเยอะเลยนะครับเยอะเลยครับ เห็นไหมครับ มันดันออกมาแล้วทีนี้รูมันก็ใหญ่นะครับรูทีนี้รูมันใหญ่นะครับเห็นไหมครับรูมันใหญ่ทีนี้ข้าวก็ มันก็เล็ดลอดออกมาได้ก็ผสมกับแกบกับรำออกมาได้นะครับตัวนี้ เราก็จะมาแก้ไขกันนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ดูนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ฉีกเราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับเราก็แค่ใช้ค้อนใช้อะไรมาทุบให้มันเหมือนเดิมนะครับโอเคครับมาดูกันครับ วิธีการทุบก็ไม่ยากนะครับมาดูกันเลยครับ แล้วก็ใช้ค้อนใช้อะไรตีเข้าไปให้มัน ชิดเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับ ทีนี้มันมีรูใหญ่ทีนี้มันก็เก็บมันก็เลยออกมาด้วยนะครับออกมากับข้าวด้วยนะครับแก้ไขง่ายๆนะครับถ้าตะแกรงเราไม่ขาดนะครับ ถ้าตะแกรงเราไม่ฉีกนะครับเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับเราก็ใช้ค้อน ตีเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตีเข้าไปให้มันชิดกันเหมือนเดิมนะครับให้มันเรียบเหมือนเดิมนะครับ ตรงที่มันดุ้งออกมานะครับเห็นไหมครับก็ง่ายๆครับก็ใช้ค้อน ตีเข้าไปเลยนะครับง่ายๆเลยครับ ก็ทำให้มันชิดกันเหมือนเดิมนะครับ ให้มันเรียบเหมือนเดิมนะครับโอเคเห็นไหมครับ ตัวไหนที่มัน บวมออกมาแล้วก็เคาะลงไปเลยนะครับเคาะให้มันสนิทเหมือนเดิมนะครับมันก็จะได้ข้าวมันก็จะได้ออกมา ดีครับไม่ผสมเกบออกมานะครับไม่ผสมรำออกมานะครับ เราก็ทำให้มันสนิทเหมือนเดิมนะครับแก้ไขง่ายๆนะครับ พี่น้องครับ ถ้ามันฉีกหรือมันแตกจริงๆเราก็เปลี่ยนนะครับไปซื้อมาเปลี่ยนก็ไม่กี่ร้อยหรอกครับตัวนี้ ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้แต่ตัวนี้มันก็ไม่ฉีกนะครับไม่ฉีกไม่แตกนะครับก็ถือว่า เราก็แก้ไขแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าของพี่น้องเป็นแบบนี้ก็แก้ไขกันได้นะครับพี่น้องครับ ผมก็มาบอกวิธีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับแก้ไขกันเล็กลับ แก้ไขกันแบบเล็กๆน้อยๆก็ถือว่า ง่ายครับเราก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับเห็นไหมครับเราก็ทำให้มันเรียบนะครับ ให้มันเรียบเหมือนเดิมนะครับ เราก็ลองลูบดูครับถ้ามันเรียบแล้วเราก็พอนะครับลูบดูครับ ลูบดูทุกด้านนะครับถ้ามันบวมออกมาแล้วก็เคาะเข้าไปนะครับ ใช้ค้อน ตีเข้าไปเลยนะครับ แล้วลูบดูแล้วเราเห็นแล้วก็ใช้ค้อนทุบเข้าไปนะครับให้มันสนิทเหมือนเดิมนะครับ ข้าวเราก็จะสีออกมาสวยงามครับแล้วก็ไม่มีเกบไม่มีรำผสมออกมาด้วยนะครับตัวนี้แก้ไขได้ง่ายๆเลยนะครับ ทุบลงไปให้มันสนิทกันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันดุ้งออกมามันก็ทำให้ตะแกรงเราห่างขึ้นนะครับ ก็ข้าวมันก็เล็ดลอดออกมาเกบก็เล็ดลอดออกมาได้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็ใช้ค้อนทุบเข้าไปแล้วก็สนิทแล้วนะครับ ทำให้มันสนิทครับสนิทเรียบร้อยเราก็เช็คดูทุกด้านนะครับ เช็คดูทุกด้านเลยครับ ถ้ามันดีทุกด้านเราก็จะไปประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ลูบดูครับ แล้วก็ใช้มือลูบดูนะครับถ้ามันดุ้งออกมาเราก็ใช้ค้อนตีเข้าไปเลยนะครับ ให้มันเรียบเหมือนเดิมนะครับ แก้ไขง่ายๆครับพี่น้องครับ โรงสี เล็กนะครับตัวนี้โรงสีสีในครอบครัวเรานะครับโรงสีเล็กครับ แก้ไขง่ายๆนะครับ เช็คดูครับใช้มือนี่ก็ได้นะครับใช้มือลูบดูนะครับลูบดูถ้ามัน ดุ้งมันอะไรออกมาแล้วก็ ทุบเข้าไปนะครับ ให้มันมิดชิดเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองดึงดูด้วยนะครับบางทีมันแตกนะครับก็ลองเช็คดูถ้ามันไม่แตกไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ ประกอบเข้าได้เลยนะครับ โอเคครับเราก็จะมาประกอบเข้าดูนะครับประกอบเข้าแล้วเราก็จะมาลองสีดูด้วยนะครับว่า จะมีแกบมีรำออกมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ข้าวก็ ยัดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็หาอะไร แค่ออกนะครับ วิธีใส่มันก็ใส่ไม่ยากนะครับมันก็จะมีร่องของมันนะครับ ให้มันตรงร่องมันนะก็ถือว่าใส่ได้โอเคนะครับจะมีร่องมันอยู่ด้านในอยู่นะครับให้มันตรงพักมันนะครับจะเข้าพักมันพอดีนะครับ ถ้ามันไม่เข้าเราก็ดูนะครับบางทีมันก็จะมีข้าวอะไรยัดอยู่ตรงด้านในนะครับเราก็ดูนะครับ เอาให้มันเข้าร่องแก๊ปพอดีเลยนะครับ ถ้ามันเข้าไม่ได้เราก็ลองสลับ ด้านดูนะครับ บางทีมันอาจจะ ผิดเพี้ยนนิดนึงก็จะเข้าไม่ได้นะครับโอเคครับตัวนี้ก็เข้าได้เราก็จะ มาประกอบเข้าได้เลยนะครับประกอบตัว ชุด ข้าวออกมานะครับก็ประกอบออกมา ก็จะมาประกอบ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับที่เราแกะออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฝาปิดมันนะครับ ฝาปิดหัวสีมันนะครับ ก็ให้มันเข้าล็อกพอดีนะครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องใช้อยู่ก็มีข้าวมีรำออกมาเยอะก็ลองเช็คดูนะครับแก้ไขง่ายๆนะครับพี่น้องครับ บางทีตะแกรงมันก็จะฉีกนะครับแต่ตัวนี้ไม่ฉีกก็ถือว่าโชคดีเราก็แก้ไขกันไปได้ครับ แก้ไขง่ายๆครับ ก็ถือว่าไม่มีอะไรยุ่งยากมากครับ โรงสีเล็กนี่ครับ แก้ไขได้ง่ายครับ ตัวนี้ก็มีน็อตอยู่ด้านข้างนะครับ มีน็อตอยู่ด้านข้างสองตัวนะครับ ใส่น็อตเข้าไปขันให้แน่น ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าประกอบได้ง่ายครับ ไม่ซับซ้อนมากนะครับ ตัวนี้โรงสีเล็กครับ ไม่ซับซ้อนมาก ก็จะมาลองดูกันนะครับ ว่ามันสีข้าวแล้วจะมาออกมาดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราประกอบให้มันเสร็จก่อนแล้วจะมาลองสีกันดูนะครับ สำคัญมากครับ ตะแกรงตัวนี้ถ้ามันแตกมันอะไรข้าวก็จะผสมออกมาเยอะนะครับ พวกเกล็บพวกรำอะไรก็จะผสมกับข้าวออกมาเยอะนะครับ สำคัญนะครับ ตัวนี้ตะแกรงสีข้าวตัวนี้นะครับ ถ้ามันแตกหรือมันเป็นรูใหญ่ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีพวกรำพวกเกล็บพวกอะไรออกมากับข้าวเรานะครับ วิธีแก้ไขก็ตามที่ผมบอกไว้นี่เลยนะครับ แก้ไขง่ายๆ เราไม่ต้องไปหาช่างก็ได้นะครับ เราสามารถรื้อดูเอง หรือว่ามันแตกมันพังเราก็สามารถไปซื้อมาใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตล็อกฝามันเฉยๆนะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ขันเข้าไปทั้งสองด้านนะครับ ตรงสีเล็กตัวนี้มันไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ แก้ไขง่ายๆนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราขันเสร็จแล้วเราก็จะมาลองสีกันดูนะครับ เดี๋ยวมาลองสีข้าวกันดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองสีดูนะครับ ก็มาดูว่ารำมันจะออกมากับข้าวไหมครับ หรือว่าข้าวมันออกมาอย่างเดียวก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเรามาลองสีกันดูครับ มาลองดูข้าวนะครับ ข้าวที่ลงมามันจะมีรำมีเกล็บผสมออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีรำไม่มีเกล็บผสมออกมาก็ถือว่าเสร็จนะครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคครับ เท่าที่ผมเห็นออกมาก็ถือว่าไม่มีรำออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พี่น้องครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่มีรำไม่มีอะไรผสมออกมานะครับ ตัวที่ข้าวที่มันออกมานั่นก็ปกตินะครับ เพราะว่าเราสีครั้งแรกข้าวมันก็จะออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราสีไปได้สักพักหนึ่งมันก็จะเป็นข้าวปกติออกมาอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าดูแล้วไม่มีแกบไม่มีรำออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ แก้ไขปัญหาได้ง่ายนะครับ ที่ข้าวมันผสมแกบออกมาหรือผสมรำออกมานะครับ โอเคนะครับ ไม่มีนะครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ สวัสดีครับ